เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่ารักทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ในแมปที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากมหันตภัยล้างโลกนั่นเองนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ากระแสตอบรับจากคลิปที่1กับคลิปที่2เนี่ยมันดีมากๆนะฮะเราก็เลยต้องทำตอนที่3ออกมานะครับผมโอเคครับตอนนี้เนี่ยข้างล่างนี่ยังไงเดี๋ยวเรารอข้างล่างก่อนนะฮะให้เขาเล่นให้จบก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะไปเล่นกันซึ่งผมไม่รู้นะฮะว่ามันมีอัปเดตมาใหม่หรือเปล่าพวกมหันตภัยอะไรใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยโอเคเหมือนพวกนี้เขาจะเล่นจบกันแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรารอไปเข้าด่านกันเลยดีกว่านะฮะว่าด่านต่อไปเราจะเป็นด่านอะไรนี่เรายืนมองเลยนะมีสาวๆยืนมองอยู่ข้างๆเต็มไปหมดนะฮะเอ้าแล้วโดดลงไปทำไมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามหันตภัยล้างโลกด่านนี้จะเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวเราต้องขึ้นที่สูงก่อนไหมเฮ้ยแต่ว่าเมฆมาแล้วอ่ะฟ้ามืดมาเลยอ่ะฟ้ามืดมาเลยอย่างนี้ต้องน่าจะเกี่ยวกับพวกท้องฟ้านะฮะ เฮ้ยลมมาแล้วผมเข้ามาอยู่ในบ้านก่อนละ ลมมาแล้วแหละไม่สนใจละตอนนี้ไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้ามาข้างในอ้าวงั้นไงล่ะและเป็นคำคล้องจองเลยอะมาครับตอนนี้ขึ้นมาชั้น2ตรงระเบียงนะตรงนี้มีเสื้อผ้าตากเอาไว้ด้วยขโมยเสื้อผ้าใส่ได้ปะเสื้อผ้ารู้สึกแบบน้อยเหลือเกินขโมยเสื้อผ้าใส่โอเคครับกระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดดขึ้นไปข้างบนได้ปะไม่ได้นะไม่รู้ว่ามีบันไดขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยทอร์นาโดชิบหายแล้วทอร์นาโดเฮ้ยมาทางนี้ทอร์นาโดเนี่ยเราต้องวิ่งสวนทางกับมันนะ ทอร์นาโดเนี่ยเราพยายามอย่าไปวิ่งทางเดียวกันกับมันนะเราให้วิ่งสวนทางกับมันสมมติว่ามันจะตรงไปทางนู้นเราก็พยายามหาทางอ้อมแล้วก็ตรงมาทางนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะเราพยายามจับจังหวะมันให้ออกก็พอนะครับว่าทอร์นาโดจะไปทางไหนนะ แล้วเราก็ต้องระวังพวกสิ่งของที่จะกระเด็นมาใส่เราด้วยนะฮะนี่ครับพายุไปทางนู้นฉะนั้นเนี่ยเราก็วิ่งมาทางนี้นะฮะ แต่ผมดูจากระยะพายุแล้วเนี่ยเหมือนมันจะมาทางนี้นะเราก็วิ่งสวนมาอีกทางนี้เห็นไหมเห็นไหมฮะไม่ยากครับผม เอาชีวิตรอดจากพายุโอ้โหแต่คนนี้โอ้ระวังระวังระวังเอ้าชิ้นส่วนระวังระวังเฮ้ยเดี๋ยวมันมาทางนี้เอ้า ชิบหายแล้วโดนพายุ นี่เอาสายืนไกลๆเนี่ยเอ้ยยังไม่ตายเฮ้ยผมหลุดเลย เฮ้ยผมนึกว่าผมจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยลมมันแรง ลมมันแรงแบบว่าหัวโล้นกันเลยทีเดียว โอ้โห นี่ลมมันแรงขักขนาด โอ้ตอนแรกนึกว่าจะตายนะที่ไหนได้แค่ผมหลุดนะมันเป็นแค่ผมหลุด just a ผมหลุด yeah โอเคเราก็วิ่งสวนทางมาทางนี้น่าจะปลอดภัยไว้โจนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนลมจะมาทางนี้เหมือนลมจะมาทางนี้วิ่ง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 ยังไงอ่ะกดวิ่งยังไงอ่ะโอเคครับเหมือนจะไปทางนู้นแล้วฮะเราก็วิ่งสวนมาทางนี้ง้อเป็นไงรอดมาได้แบบว่าผมร่วง <laughs> รอดมาได้แบบผมร่วงนะโอ้โหมาดู เฮ้ยแต่ว่าไอ้หอคอยตรงนั้นเนี่ยยังไม่หักนะคุณผู้ชมดูดิแต่ผมเราหายไปไหนอะชิบหายไม่เป็นไรเราไม่มีผมอย่างนี้แหละเราจะคล้ายๆกับไซตามะวันพันช์แมน <laughs> เท่เท่ไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะเฮ้ยเมฆมาอีกแล้วเหรอถ้าเมฆมาอย่างงี้เซเว่นเข้าเซเว่นก่อนเซเว่นอีเลฟเว่นเข้าไปหลบในเซเว่นก่อนเลยเนี่ยเข้ามาหลบก่อนโอ้โหว่าแล้วมันต้องมีคนตามเรามาแล้วเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่ามันจะเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นนะครับเราต้องสังเกตดีๆนะ เราจะได้หลบทันนะฮะโอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไร เป็นฝนกรดหรือเปล่าหรือว่าฟ้าผ่าหรือว่ายังไงอะไรยังไงนะรอดูสัญญาณเตือนนะฮะรอดูสัญญาณเตือนว่าสัญญาณเตือนจะเป็น Thunderstorm ฟ้าผ่าอุ้ยหาที่กันบังสิครับอุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าอุ้ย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 ตีลังกาไปเลยเฮ้ย เอ้ยฟ้าผ่าไอ้คนนี้ก็หัวโล้นเหมือนกัน ไอ้สายเดี่ยวเสียวหลุดนี้ก็โอ้ยฟ้าผ่ารัวๆจังหวะนี้ยังไงมีคนพยายามดิ้นรนจะเข้ามาในนี้ให้ได้อุ้ยกระเด็นไปเลยอุ้ยฟ้าผ่าหัวกระเด็นไปเลยอ่ะโอ้โห รุนแรงมากรุนแรงมากว้าว ว้าว ยังไงดีเอ้านอนเลยข้างบนหัวนั่นนอนเหยียบหัวกันเลยไม่เกรงใจกันเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหเนี่ยฮะถ้าเกิดมีฟ้าผ่านี่เราต้องเขาเรียกว่าอยู่ในที่กันบังนะฮะ หรือว่าที่มีหลังคาคลุมหัวอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเฮ้ยเอ้าทำไมตัวผมกระเด้งออกมา what the what เดี๋ยวทำไมกระเด้ง เฮ้ยเฮ้ยโดนผลักเพื่อนอย่าผลักดิเพื่อนอย่าผลักเฮ้ยเมื่อกี้โดนเพื่อนผลักกระเด็นออกไป ถ้าเกิดเป็นพวกต่างประเทศใช่ไหมก็จะมีเป็นหลุมหลบภัยนะฮะเอาไว้หลบพวกทอร์นาโดพวกฟ้าผ่าหรืออะไรพวกนี้นะฮะเฮ้ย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 ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับ นี่นะครับเราหลบใต้ต้นไม้จริงๆหลบใต้ต้นไม้นี่ก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ หลบใต้ต้นไม้จริงๆก็ไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าพวกต้นไม้สูงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นสายล่อฟ้าได้นะฮะ นี่ครับหลบตรงนี้แล้วกันอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้กลางหัวใครอะ แต่ว่านี่ในเกมนะนี่ในเกมโอเครอดมาได้นี่ในเกมเห็นไหมเราก็เลยสามารถรอดมาได้นะหลบพวกใต้สิ่งก่อสร้างหลบใต้ต้นไม้อะไรพวกนี้นะฮะรอดมาได้ไม่ยากนะครับผมนี่พี่เจแบบดูเหมือนแบบสอดแทรกสาระไว้ด้วยเนาะ <laughs> เหมือนแบบสอดแทรกสาระไปด้วยทำเป็นเล่นไปใครบอกพี่เจจะไร้สาระอย่างเดียวโอเคครับด่านต่อไปฮะอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะฮะเป็นด่านปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับผมเราวาร์ปมาที่ปั๊มน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยนะเราต้องไปทางไหนเนี่ยเราขึ้นที่สูงเลยไหมรู้สึกว่าจะมีพวกภัยพิบัติมาจากทาง ท้องฟ้าค่อนข้างเยอะนะฮะเอ้าแล้วทำไมเสามันร่วงลงไปอ่ะ เราทำยังไงให้เสาร่วงลงไปอ่ะเพื่อน เพื่อนนายไปทำมีท่าไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมปิดแอร์ก่อนรู้สึกหนาวเหลือเกิน โอเคครับผม มองดูท้องฟ้าสิท้องฟ้ายังสว่าง ท้องฟ้ายังสว่างแสดงว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกท้องฟ้าพวกฝนอะไรพวกนี้นะไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารอดูสัญญาณเตือนนะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยอุกกาบาต อุกกาบาตตกเหรออุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมจะตายแล้ว อุ้ย อุกกาบาตตกอุกกาบาตตกเดี๋ยวผมจะตายแล้วอ่ะ โอ้ อยู่ดีตกใส่หัวโอ้ยดูข้างหน้าดูข้างหน้าพังย่อยยับเลยชิบหายแล้วโอเคครับ อุกกาบาตตกฮะเราควรแบบอยู่ ที่มีที่กันเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าที่ป้องกันแล้วเนี่ยจะกันอยู่หรือเปล่าดูดิ หลังคานี่แหว่งเลยโหวเลยอะ ตรงกลางอะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงนะไม่ได้ยินเสียงไอ้อุกกาบาตที่มันตกลงมานะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระจายกระจายตรงนี้มีกระจาย มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิดโอ้โหตรงนั้นมีกระจายเอาล้มล้มล้มใจเย็นเพื่อนอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเพื่อนอุ้ยโอ้โหโอ้โหอุกกาบาตบนฟ้าโอ้โหเต็มไปหมดเต็มไปหมดนี่ครับเราหลบตรงนี้เรารู้จุดเรารู้จุดจุกจุดจุกจุดหลบ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะเฮ้ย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 ระวังระวังนะเพื่อนเพื่อนระวังโอ้โหอุกกาบาตเต็มฟ้าเลยอุกกาบาตเต็มฟ้าเลย โอ้โหแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าชีวิตจริงเนี่ยถ้าอุกกาบาตตกมาเราควรจะทำยังไงนะฮะจริงๆนะ ที่แบบป้องกันได้หนาแน่นที่สุดผมว่าน่าจะเป็นหลุมหลบภัยแหละแต่ว่าอุกกาบาตตกลงมาเนาะมันก็มีโอกาสที่เขาเรียกว่าอะไรหลุมที่เราอยู่มันอาจจะพังลงมาเราก็ขาดอากาศหายใจตายได้นะโอเคครับมาดูด่านต่อไปนะฮะด่านต่อไปด่านนี้ด่านอะไร โอ้เป็นด่าน Surf Central นะฮะเป็นเหมือนชายหาดที่เขาแบบเล่นเซิร์ฟกันเอ้ยนี่ผมเลือดน้อยจังน้องๆบอกว่าถ้าเกิดจบด่านนั้นเนี่ยเราสามารถฆ่าตัวตายเพื่อเติมเลือดได้นะให้เลือดมันเต็มอีกครั้งผมไม่รู้นะฮะ ผมก็ลืมไปเลยแล้วหัวก็ยังโล้นอยู่เลยจริงๆควรฆ่าตัวตายนะเอาทรงผมกลับคืนมาเถอะแน่ตอนนี้กลายเป็นไซตามะวันพันแมน โคตรจะเท่ โอเคฮะตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมีขึ้นหลังคานะฮะโอเคครับเราขึ้นหลังคาไปเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้โหโดนชนดีนะเลือดไม่ลดเมื่อกี้มันเบียดเราตกเลยดีนะที่เราเลือดไม่ลดเลือดลดนี่แบบอาจจะถึงตายได้นะฮะ โอเคครับผมมาดูกันซิว่า ภัยพิบัติที่จะเกิดในตานี้เนี่ยจะเป็นเฮ้ย earthquake แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวตามหลักแผ่นดินไหวต้องไปอยู่ตรงไหนครับทุกคนครับกลางแจ้งครับกลางแจ้งครับแผ่นดินไหวเราต้องอยู่กลางแจ้งฮะ เราอย่าไปอยู่พวกใต้สิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับไม่ดีนะเพราะว่าพวกสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะล้มมาทับเราได้นะ ถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะ พวกหลังคาพวกเสาอะไรพวกนี้ล้มมาทับเรานะทำให้เราเกิดอันตรายได้เนี่ยครับ เนี่ยฮะเกมเห็นไหมเราต้องหยิบประโยชน์มาจากเกมนะเราเรียนรู้จากเกมได้นั่นนอเป็นไงความรู้ คนอย่างพี่เจนี่สอดแทรกความรู้เป็นด้วยนะฮะ แต่ว่าในเกมนี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยู่ดีๆมันจะมี มันจะมีอะไรพุ่งกระเด็นมาใส่เราหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือน frame rate ตกนี่ไงระวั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 ง นี่ไงนี่ไงเพื่อนเรากลิ้งไปแล้วเพื่อนเรากลิ้งไปแล้วเอ้ยไม่ดีแล้วไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้ว ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ นี่ครับ ถ้าเกิดแบบมีสนามบอลอะไรพวกนี้เนี่ยเราไปยืนอยู่กลางสนามบอลเลยฮะต่อให้แผ่นดินไหวเนี่ยก็ไม่มีอะไรหล่นมาใส่หัวเราแน่นอนนะ แผ่นดินไหวเนี่ยเหมือนผมจะเคยบอกไปแล้วนะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยคือไอ้พวก สิ่งของต่างๆที่มันจะตกมาใส่หัวเรานั่นแหละฮะคือสิ่งที่น่ากลัวในการเกิดแผ่นดินไหวนะครับผม เป็นไงล่ะโหอาจารย์เจให้ความรู้นะแต่จริงๆเนี่ยประเทศไทยมันเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เกิดแผ่นดินไหวน้อยอยู่แล้วนะมีอัตราการเกิดน้อยมากๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่พวกญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะที่แบบจะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆนะครับผมโอเคฮะรอดมาได้ฆ่าตัวตายก่อนนะครับผมขอฆ่าตัวตายก่อนมาแล้วครับกลับมาเกิดแล้วแว่นสุดหล่อทรงผมทองสุดเท่แล้วก็เสื้อลายระเบิดที่โคตรจะคลาสสิกนะฮะ <laughs> เสื้อนี้แบบว่าเหมือนพวกที่เริ่มเล่นเกมใหม่ๆนะฮะโอเคด่านนี้โอ้โห Happy Home บ้านแห่งความสุขนะฮะ มาดูกันซิว่าบ้านแห่งความสุขหรือจะเป็นบ้านแห่งความทุกข์ <laughs> บ้านแห่งความสุขนี่ก็คือเราต้องแบบย่างนานๆนะมาถึงจะสุขโอ้โห เป็นไงล่ะนานๆจะเล่นมุกแบบนี้นะตบมือแปะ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  <laughs> ใส่ sound effect เองเว้ยเล่นเองใส่ sound เองแปะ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 ได้นะนี่ฮะตรงนี้ทำ bug ได้เวลาแบบมีแผ่นดินไหวเรามายืนตรงนี้เราตัวเรามันจะไม่ไหวนะโคตรโกงนะแต่ว่าเราจะไม่อยู่บนนี้เขาจะบอกว่าเราแบบอ่อนแอเกินไปนะอ่อนแอเกินไปเฮ้ยเขาเล่นอะไรกันสองคนเนี้ยเล่นด้วยคนได้ไหม เล่นด้วยคนได้ไหมเธอไปนั่งตรงนู้น เฮ้ยอันนี้อะไรไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้นี่หลบหลักการเดียวกับไอ้นี้เลยฮะ หลักการเดียวกันกับไอ้แผ่นดินไหวเมื่อกี้เลยคือเราพยายามมายืนที่กลางแจ้งนะฮะไม่ยืนไม่โอ้โหดูข้างบนข้างบนกระโดดหนีไฟกระโดดหนีไฟออกมาจากบ้านดูดูดูโอ้ยคนจะโดนไฟคอกตายเรียบร้อยตรงนั้นมีคนโดนไฟคอกตายไปแล้วหนึ่งคนนะฮะข้างบนนั่นยังไงฮะ ข้างบนนั่นไงฮะเราพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะพยายามไม่ให้เราอยู่ใกล้ๆไอ้พวกวัตถุไวไฟอะไรพวกนี้นะโอ้โหดูบ้านค่อยๆพังลงมาครับมาดูข้างบนครับว่าพวกเขาจะมีชีวิตรอดกันหรือเปล่าเฮ้ยแต่ตายกันรัวๆเลยโอ้โหตาย พวกคนที่เข้าไปในบ้านนี่รู้สึกจะตายค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเอาแล้วไงล่ะ มีปัญหาแล้วไงโอ้โหตอนนี้ครับคนที่อยู่บนบ้านคนที่อยู่บนบ้าน คนที่อยู่บนบ้านเริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหายังไงตายหรือเปล่าไอ้สองคนนั้นมันยังเล่นอันนี้กันอยู่เลยอ่ะเนี่ย <laughs> สนุกสนานกันใหญ่ เรามาเป็นกำลังใจช่วยให้คนที่อยู่บนบ้านนั่นดีกว่านะสองคนนะโอ้โหยังไงครับว่าเขาจะรอดหรือเปล่า โอ้โหระวังระวังระวังพวกเศษอะไรพวกนี้ด้วยนะกระเด็นนะฮะบ้านพังแล้วยังไงตกลงมาจังหวะนี้โอ้โหตายครับเฮ้ยคนนี้รอดลงมาได้ คนนี้นี่อย่างพลิ้วไม่ธรรมดานะแล้วคนที่อยู่บนบ้านอีกคนนึงอ่ะตายหรือยัง อุ้ยตรงนี้เอานั่นไงสมน้ำหน้าเล่นเครื่องเล่นเพลินไฟไหม้ไฟมันลามมาใส่นะฮะโอเคครับรอดมาได้สวยงามแหม ไม่ธรรมดาจริงๆนะอาจารย์เจคนนี้นะตอนนี้สกอร์ของเราอยู่ที่25นะครับเฮ้ย Maser 26อุ้ยเลื่อนขั้นมี up level มี up level กันด้วยไม่ธรรมดาด่านต่อไปเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยฟ้ามาฟ้ามืดอีกแล้ว ฟ้ามืดอีกแล้วสงสัยจะมีประเด็นอีกแล้ว ฟ้ามืดงี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะน้ำท่วมหรือเปล่าขึ้นที่สูงไปก่อนไหม ผมยังไม่รีบขึ้นดีกว่านะถ้าขึ้นไปเดี๋ยวแบบ ฟ้าผ่ามานี่อาจจะงานเข้า หลบในบ้านดีกว่าหลบในบ้านดีกว่านี่ห้องนอนส่วนตัวมีรูปวาดด้วยเป็นรูป Apple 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 มะละกอกล้วยส้ม yo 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 man ว่าไงเพื่อนเฮ้ย ฝนกรดนี่ไงโอ้โหฝนกรดนะไอ้พวกอยู่ข้างบนเป็นไงล่ะโอ้โหตายกันละนาวไม่ให้เข้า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 อุ้ยเกือบตาย ฝนกรดนี่เราต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่ามันกัดกร่อนพวกหลังคานะมีโอกาสที่แบบมันจะซึมมาข้างในบ้านเราที่เราอยู่เนี่ยมาดูคนนั้นดีกว่า คนนั้นเขาอยู่อุ้ยยังไงยังไงตรงนั้นพังแล้วนะ เฮ้ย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 เอาตายเลยชิบหายแล้ว เราอยู่ตรงนี้ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ งานเข่าแล้ว เราต้องหาที่ movement แล้วนะต้องหาที่ขยับแล้วแต่ว่าตรงนี้เรายังอยู่ได้เรายังอยู่ได้เพราะว่าหลังคามัน ยังไม่ถูกกัดกร่อนมากเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้อยู่ได้ไม่นานแล้วนะตัวเธอ แต่ว่าคนนี้ก็บาดเจ็บแล้วจะตายแล้วคนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยพื้นเราก็เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วเราไปตรงนี้ไหมเฮ้ยตรงนี้ยังอยู่ได้ เฮ้ยในรถนี้รถนี้เฮ้ยผมเจ็บผมจะตายเอาแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนกรดฝนกรดกรดมันกัดกร่อนกรดมันกัดกร่อนโอ้โหไม่อยู่ในรถโอเค รถนี่ฝนกัดเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ก็บ้าละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้กำผนังมันยังไม่ถูกกัดกร่อน โอเคเราต้องรักษาระยะรักษาเอ้าตายมีคนตาย เมื่อกี้มีใครตาย ไปที่อื่นกันบ้างไปที่อื่นกันบ้างเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ได้ตรงนี้อยู่ได้นี่ไง มีที่คุ้มกะลาหัวนี่โอ้โหรอดแค่4คนเองนะ เฮ้ยเรารอดมาได้นี่ถือว่าเราแบบนะฮะเทคนิคการเอาตัวรอดของเรานี่แพรวๆเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปโอเคครับเปลี่ยนด่านนะฮะด่านนี้เอ้านี่มันด่านใน Dead by Daylight ปะเนี่ยนี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะคอกที่ไว้ปั่นไฟลงนานะ โอเคฝนมาอีกแล้วฮะ ฝนมารอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับน้ำท่วมหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำท่วมผมยังไม่ได้เจอเลยนะรอบนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรารอขึ้นไปข้างบนเลยไหมเรายังไม่ขึ้นสุดนะฮะเราจะอยู่ประมาณตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุสุดวิสัยเนี่ยเราจะได้ จุกทันนะฮะหรือว่าเอาตัวรอดทัน Survival โอเค รอดูครับรอดูสัญญาณเตือนครับผมโยโยบนล่างบนล่างซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B ยังไงครับนี่ไงน้ำท่วมจริงๆด้วยน้ำท่วม นี่ไง flash flood น้ำท่วมครับผม น้ำท่วมฉับพลันฮะข้างล่างข้างล่างรีบขึ้นมา ตัวเธอน้ำขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้วมาแล้วนั่นไงข้างล่าง ว่าแล้วข้างล่างนั่นไม่น่าจะรอดนะโอ้โห น้ำขึ้นค่อนข้างสูงมากๆเลยนะตอนนี้ถ้าเราลงไปนี่ เราก็อาจจะตายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะชิลนะ น่าจะโอ้โหสองคนนั้นครับพยายามเดินไปจับมือกันก่อนตายเดินไปจับมือกันแบบว่าเราจะตายไปด้วยกันเฮ้ยแต่ว่าอย่าลืมนะว่าน้ำท่วมมันก็มีโอกาสที่สิ่งก่อสร้างจะพังได้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ระวัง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 นี่เราอยู่ตรงนี้ไททานิกไททานิกเราเป็นแจ็คใครจะเป็นโรส ไม่นายไม่ต้องเป็นโรสให้ผู้หญิงคนนี้เป็นโรสเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยรอดโอ้โห ยังจะรอดแบบว่าโคงเคงมากเมื่อกี้ยังจะรอดมาได้นะทำบุญด้วยอะไรสุดยอดจริงๆโอเคครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่เจก็คงต้องลาน้องๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะฮะกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เจทำคลิปต่อๆไปในอนาคตนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมส่วนคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้